สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวไทบ้านก็จะพามาทำขันบักเบ็งลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใส่ก็มีใบตองกรรไกร สเตปเปิล ตะปูเข็ม สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องใส่ค่ะ และดอกพุดนี่ค่ะสำหรับเสียบช่อดอกนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะเราก็เตรียมใบตองอีกประมาณสี่ถึงห้าเซนค่ะสำหรับทำเป็นช่อดอกค่ะ แล้วเราฉีกเรื่อยๆเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ใช้ดอกพุด ใส่ดอกพุดใส่ตรงกลางค่ะเราก็พัน ให้เป็นรูปทรงกลวยค่ะพันเข้าไปเรื่อยๆนะคะหมุนเข้าไปเรื่อยๆค่ะเป็นรูปทรงกลวยค่ะ หนีบด้วยสเตปเปิลนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะได้หนึ่งช่อแล้วค่ะ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะให้ครบ ห้าช่อห้าช่อนี้จะได้หนึ่งแถวค่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆจนได้ยี่สิบช่อค่ะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราทำครบได้ห้าช่อนะคะเราก็จะมาทำกลวย สำหรับประกอบช่อ วิธีประกอบนะคะ หนึ่งแถวหนึ่งแถวก็จะมีห้าช่อค่ะ ช่อมาใส่นะคะแล้วก็พับใบตอง ใบตองลงไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเอาช่อดอก มาใส่แล้วก็พับ ไปเรื่อยๆค่ะ ประกอบไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบ ห้าช่อค่ะ หลังจากที่เราประกอบครบห้าช่อแล้วนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำครบ ทั้งสี่แถวแล้วนะคะ นี่ค่ะเสร็จทั้งสี่แถวแล้วค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาฉีกตองสำหรับ ทำหางสิงเพื่อเป็นฐานสำหรับใส่ช่อขันหมากเบ็งกัน นะจ๊ะ แต่ว่าเฮานี่สิทำเป็นแบบหางสิงนะคะสำหรับ ใส่ตัวฐานขันบักเบงค่ะ แล้วก็จีบตองค่ะพอประมาณค่ะประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองเซนแล้วแต่เฮาสิเฮ็ด ฐานน้อยฐานใหญ่เนาะค่ะอันนี้ก็จะเฮ็ดประมาณสองเซนค่ะ เราจีบตองไว้แล้วเนาะค่ะเราก็มา พับใส่กันติดใส่กันสองชิ้นเนาะค่ะเราก็เอาสเต็ปเปิลหนีบเราก็มาทำการพับ เรียกหางสิงค่ะเรียกคนสิเอิ้นว่าพับนมสาว สเต็ปเปิล หนีบไว้ค่ะอย่าให้มันหลุดออกจากกัน เราก็พับไปเรื่อยๆค่ะ จะพับแบบเดียวกันนี้ค่ะเพิ่นสิเอิ้นว่าพับนมสาวค่ะเราก็จะพับไปเรื่อยๆจนกว่า จะพอสำหรับที่เราจะเอามาทำเป็นฐานสำหรับใส่ขันหมากเบ็งนะคะพับไปเรื่อยๆเนาะค่ะประมาณ สุดปลายตองที่เราเตรียมไว้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะพับไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะมันก็จะก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มา เอากรรไกรเนาะค่ะกรรไกรหนีบส่วนปลาย ที่เราทำเสร็จแล้วค่ะเพื่อที่จะเอามา ทำเป็นวงกลมนะคะหนีบใส่กันค่ะ ก็ยัดเข้าในในรูที่เราเตรียมไว้ที่เราพับที่แรกนะ ประกอบใส่กันค่ะ เอาสเต็ปเปิลนะคะหนีบไว้ค่ะ จัดให้เขาที่เขาทางแล้วนะคะ แล้วเอาสเต็ปเปิลนะคะ หนีบไว้ ไว้เลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดค่ะสวยงามน้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะจะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เขาก็จะมาทำกลวยนะคะมันจะมีกลวยยอดนะคะเขาก็ตัดตองประมาณสิบเส้นค่ะ เส้นแล้วก็มา พันเป็นกลวย กลวยยอดนะคะใส่ยอด ใส่ยอดขันหมากเบ็งค่ะ พันพันพันเข้าไปแบบนี้แหละค่ะ แต่เปิดหนีบไว้คือเก่าละค่ะ เราได้ตามที่เราต้องการเฮ็ดครบแล้วนะคะ ก็จะมีหางสิงค่ะ หางสิง ก็จะมีกล้วยกล้วยยอด สำหรับใส่ตรงนี้ค่ะ มีช่อดอกสี่แถว ประกอบกันเลยค่ะ จับจับใส่ ในฐาน ในฐานหางสิงของเพิ่นนะคะจับ ประกอบใส่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเราก็จับใส่จับใส่ค่ะจัดแต่งสวยๆ ใส่ยอดค่ะเอากล้วยใส่ลงไปตรงยอดมันด้วยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ